สวัสดีครับ อยู่กับกระผมนายวิพลพัฒน์มูลสภา หรือทุกคนจะรู้จักในนาม Winzy โอกาสแพ้น้อยมากนั่นเอง ซึ่งอยากจะมาเล่านะครับประวัติของตัวเองคร่าวๆนะครับเรียกว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาในช่วง สิบ ปีตลอดระยะเวลาในการทำงานในวงการอีสปอร์ตนั่นเอง ก็เริ่มต้นจากการเป็นเด็กเล่นเกม ซึ่งก็อยู่ตามร้านเกมนี่แหละจนมีวันหนึ่งมีทัวร์นาเมนต์ที่ไว้สำหรับการแข่งขันจัดขึ้นมา เราอยากจะรู้ว่าฝีมือตัวเองเป็นยังไง ก็เลยไปลงแข่งขัน ปรากฏว่าในรายการแข่งขันเนี่ยผมก็ได้เป็นแชมป์ ก็ได้ขึ้นไปรับรางวัล ซึ่งเงินรางวัลที่ได้รับตอนนั้นน่ะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็ถือว่าเยอะในสมัยนั้นเมื่อประมาณ สิบ ปีก่อน แต่มันมีเกมหนึ่งที่อยู่บนเวทีเดียวกันที่ได้รับเงินรางวัล หนึ่งแสน บาท เราก็เลยกลับมาคิดว่าเฮ้ยเกมที่เราเล่นเนี่ยทั้งๆที่เราคิดว่าเอ้ยเกมเราดูแบบระบบต่างๆ ทุกอย่างดูพร้อมกว่า แต่ทำไมเงินรางวัลเราน้อยกว่า การ present น้อยกว่า แล้วการนำเสนอน้อยกว่า ก็เลยคิดว่าตัวเองอยากจะเป็นเป็นผู้จัดการแข่งขัน เพื่อที่จะไปสร้างในสิ่งที่หายไป หรือว่าสิ่งที่แบบตัวเองต้องการ นั่นคือเงินรางวัลที่สูงกว่านะครับการนำนำเสนอที่ดีกว่า เพราะในยุคสมัยก่อนก็ต้องยอมรับเลยว่าไม่ได้มีการนำเสนอนักกีฬาเหมือนสมัยนี้ มันก็เลยทำให้ผมได้มีโอกาสไปรู้จักทีมงานคนหนึ่งและได้มีโอกาสเข้าวงการเกมเนี่ยในฐานะคนทำทัวร์นาเมนต์ มันก็เลยทำให้ผมได้เริ่มต้นสายอาชีพในการทำทัวร์นาเมนต์หรือจัดการแข่งขันขึ้นมา จนวันหนึ่งมันบูมมากๆ คนดูเยอะขึ้น มีคนสนใจมากขึ้น สิ่งที่ขาดสำหรับยุคนั้นเลย ไม่ใช่เรื่องของเทคโนโลยี ไม่ใช่เรื่องของอินเทอร์เน็ต แต่ขาดผู้บรรยายเกมการแข่งขัน นับคนได้เลย ไม่เกินสี่คน และพอมีไม่เกินสี่คนเสร็จปุ๊บเนี่ยมันมีการแข่งขันหลายคู่พร้อมกันในคราวเดียว มันก็เลยทำให้ขาดผู้บรรยายการแข่งขัน และทีมงานก็เห็นแววว่าเอ้ยผมเนี่ยเคยเล่นเกมมาก่อน เคยแข่งขันเกมมาก่อน และทำทัวร์นาเมนต์ด้วย มีข้อมูลเกี่ยวกับการแข่งขันแน่นอน น่าจะเป็นผู้บรรยายได้ มันก็เลยทำให้ผมได้เริ่มต้นในฐานะของผู้บรรยายเกมการแข่งขัน นับตั้งแต่บัดนั้นมา จุดที่ผมได้ทำตรงนั้นเนี่ยมันเป็นจุดที่ผมชอบ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเอ้ยพอมาเป็นผู้บรรยายการแข่งขันเนี่ยเราได้เป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของทุก moment ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เราชอบจนเวลาผ่านล่วงเลยมาหนึ่งทศวรรษหรือว่าสิบปี ก็ต้องยอมรับเลยว่าอาชีพที่ผมทำอ่ะมันไม่มีสอน จนตอนนี้มันมีโครงการหนึ่งโครงการในการอบรมฝึกวิชาชีพของกีฬาอีสปอร์ตจัดขึ้นโดยสมาคมอีสปอร์ตแห่งประเทศไทย และมีหลักสูตรการเรียนการสอนที่เป็นรูปธรรมสำหรับคนที่อยู่ในวงการ และอยากจะถ่ายทอดให้กับคนรุ่นหลังที่กำลังจะเข้ามา เพื่อที่จะนำไปพัฒนาวงการอีสปอร์ตทำให้มีการยอมรับมากขึ้น และวันนี้ครับผมก็มีห้าหลักสูตรอาชีพที่อยากจะนำเสนอ หนึ่ง หลักสูตรอาชีพการเป็นนักกีฬา หรือที่ทุกคนเรียกว่า player สอง หลักสูตรอาชีพผู้ฝึกสอนนักกีฬา หรือทุกคนจะเรียกว่าโค้ช สาม หลักสูตรอาชีพผู้ตัดสินการแข่งขัน หรือทุกคนจะรู้จักว่ากรรมการ สี่ หลักสูตรอาชีพผู้จัดการแข่งขัน ห้า หลักสูตรอาชีพผู้บรรยายเกมการแข่งขัน โดยผมจะมาขยายความให้ฟังว่าเอ้ยแต่ละหลักสูตรอาชีพเนี่ยมันมีรายละเอียดประมาณไหน เริ่มจากหลักสูตรอาชีพของการเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตหรือว่าเป็น player นั่นเอง เราก็อยากจะให้ทุกคนได้เป็น player หรือว่านักกีฬาอีสปอร์ตที่มีการยอมรับ จะไปถูกทิศถูกทาง ว่าเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตคุณจะต้องเตรียมตัวยังไง คุณจะต้องทำแบบไหน เพื่อที่ไปถึงเป้าหมายและความสำเร็จที่คุณหวังไว้ หลักสูตรที่สองนั่นคือหลักสูตรการเป็นผู้สอนนักกีฬาอีสปอร์ตหรือการเป็นโค้ชถ้าวันหนึ่งคุณไม่สามารถที่จะเล่นได้แล้ว แต่คุณมีประสบการณ์ มีความสำเร็จทำอย่างไรถึงจะสำเร็จ และคุณอยากจะบอกต่อน้องๆรุ่นหลัง สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันมีข้อผิดพลาดอะไร และน้องๆควรจะแก้ไขยังไง เพื่อไม่เกิดข้อผิดพลาดและประสบความสำเร็จ นั่นคือผู้ฝึกสอนนักกีฬาอีสปอร์ตหลักสูตรอาชีพผู้ตัดสินกีฬาอีสปอร์ตอันนี้สำคัญมากๆ ถ้าเกิดว่าคุณมีนักกีฬามีโค้ชแต่ว่าไม่มีใครตัดสินว่าเมื่อมีปัญหาจะต้องแก้ไขยังไงทัวร์นาเมนต์จะสามารถ run ได้ก็ขึ้นอยู่กับกรรมการการตัดสินตรงนี้ด้วย และกรรมการผู้ที่ตัดสินกีฬาอีสปอร์ตเนี่ยก็ต้องเรียกว่าเป็นคนที่ให้ความยุติธรรมทำให้ทุกอย่างเนี่ยสามารถที่จะขับเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างที่ถูกต้องได้ นี่คือหลักสำคัญของผู้ตัดสินกีฬาอีสปอร์ตเลยนะและสี่เรียกว่าหลักสูตรอาชีพของผู้จัดการแข่งขันอีสปอร์ตเป็นคนที่คอยสร้างทัวร์นาเมนต์ขึ้นมาว่าทัวร์นาเมนต์นี้นะจะมีรูปแบบการแข่งขันอย่างไรนะเงินรางวัลเท่าไหร่นะในธีมไหน คือเราจะทำให้คนที่มาอบรมในหลักสูตรนี้มีเป้าหมายแบบชัดเจน รู้ว่าทำยังไงให้มันจบแบบไหน จะต้อง run ไปแบบไหนถึงจะถูกต้อง แล้วก็สุดท้ายสำหรับคนที่อบรมหลักสูตรอาชีพผู้บรรยายเกมการแข่งขัน จากประสบการณ์ที่ผมทำงานมา สิบ ปีเศษๆแล้ว ผมก็อยากจะส่งต่อเรื่องของประสบการณ์ในการพากย์ในการพูด อยากจะให้คนที่บรรยายการแข่งขันเนี่ยสามารถที่จะบรรยายเกมการแข่งขันได้อย่างมั่นใจ และรู้ว่าอะไรคือส่วนสำคัญที่คุณจะต้องทำณเวลานั้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีส่วนที่ผมสอนเองด้วย ก็อยากจะเรียนเชิญทุกคนนะสามารถที่จะสมัครได้ด้วยตัวเองครับได้ที่ หนึ่ง ศูนย์ Esports Technology Center สอง สมาคม eSport แห่งประเทศไทย สาม สมาคม eSport ภูมิภาค ได้แก่ศูนย์ eSport ประจำจังหวัด และรวมไปถึงช่องทางออนไลน์แอปพลิเคชัน และเว็บไซต์ ก็อยากให้ทุกคนนะครับเข้ามาอบรมหลักสูตรอาชีพต่างๆครับที่มีในโครงการนี้ และผมนะครับอยากจะให้ทุกคนนะครับเข้ามาอบรมหลักสูตรอาชีพตรงนี้กันเยอะๆนะครับอยากให้ทุกคนนะครับประสบความสำเร็จเหมือนอย่างที่ผมเป็นทุกวันนี้ครับ ขอบคุณมากครับ